ครับผมสวัสดีนะครับกราบสวัสดีนะครับผมก็ นี่ก็เป็นวันที่เรามาอยู่ระยองนะครับผมเราก็เมื่อตอนกลางวันเราเท ตอหม้อนะครับผมเทหลักให้น้องช้างนะครับดูอ้วนนะครับผม หน้าขาวเลยนะครับเอามา มัดเมื่อกี้นะครับผมแป๊บเดียวเลยนะครับผม หน้าขาวเลยนะครับผมเราก็ได้ทำตอหม้อให้น้องช้างแล้วนะครับนี่นะครับผม ทำตอหม้อให้น้องช้างเพื่อจะได้นอนตอนกลางคืนนะครับ ก็จะได้นอนใกล้พี่ควานเลยนะครับผม นั่นจะเป็นพี่ดาวนะครับฝั่งนั้นนะครับผมนี่ คืนนี้อ้วนเปลี่ยนที่นอนมานอนตรงนี้นะครับก็จะได้นอนใกล้กับพี่ควานด้วยนะครับผม นี่ครับเด็กอ้วนของเรา เด็กอ้วนของเราชอบนะครับผม ชอบมากนะครับแบบนี้ เจอดินใหม่ๆนะครับผมชอบเลยนะครับอ้วนนี่ อย่าเล่นดินหายหมดนะอ้วน ก็วันนี้ก็ได้ ลองใส่ แย่งนะครับผมแล้วก็เดินเล่น นะครับก็น้องก็ไม่มีอาการแตกตื่นอันใดนะครับผมน้องก็ ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับไม่มีการตื่นกลัวไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็ให้ควานช้างด้วยกันนะครับเป็นคน รับบทเป็นนักท่องเที่ยวแทนนะครับก็ น้องก็ขี่ลองขี่ดูเดินดูนะครับผมเดินแค่2เชือกเรานะครับ น้องก็ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็เดินตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมไม่มีแตกตื่น ไม่มีระแวงนะครับน้องก็ค่อนข้างที่จะชินกับสถานที่ได้เร็วมากนะครับผม ว่าน้องก็อาจจะเห็นเพื่อนเยอะนะครับอาจจะเห็นเพื่อนฝูงเยอะนะครับน้องก็ อาจจะนิ่งนะครับผมดูฝั่งนี้จะเป็นพี่ดาวนะครับฝั่งนี้ ดูพี่ดาวนะครับ พี่ดาวอยู่ข้างบนเลยนะครับพี่ดาว พี่ดาว เล่นอะไรพี่ดาว ก็ อยู่นี่นะครับผมจะได้อยู่ใกล้พี่ควานด้วยนะครับก็ แล้วเราตื่นมาแล้วเราลุกมาตอนกลางคืนนะครับเราก็ไม่ต้องเดินไปไกลนะครับเดิน ลุกมากลางคืนออกมาจากห้องก็ส่องไฟมาก็จะเจอน้องช้างเลยนะครับ นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ นี่พี่ดาวครับ นะครับเด็กๆของเรานะครับผม ก็จะมีช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับผมเป็นคุณป้า น่าจะเป็นคุณป้าอะไรคุณป้าพูนทรัพย์บ่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนี่นะครับผมก็จะนอนใกล้กับพี่ดาวนะครับนี่นะครับ คุณป้าอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนพี่ดาวก็อยู่ นี่นะครับก็ ไม่ได้ใกล้กันจนถึงไม่ถึงกันนะครับผมสองเชือกนี้คือ ไม่ถึงกันนะครับดูอ้วนนะครับผมอ้วน อ้วน อ้วนเอ้ย อ้วนงางาอ้วนงาอ้วน ใจเย็นๆลูกอย่าเพิ่งแทงสิลูก มันชอบมันสนุกขนาดนั้นบ่ลูกเอ้ย ใจเย็นๆนะครับผม นี่ครับเด็กอ้วนของเรา ชอบนะครับผมชอบเลย เจอดินแบบใหม่ๆอย่างนี้นะครับผมกำลังหอมๆนะครับ อ้วนนี่เป็นแมคโครนะครับผมแมคโครจกเลยนะครับอ้วนนี่ อ้วนชอบนะครับอ้วน อยู่นี่ก่อนนะลูก ตรงหม้อของเราก็แข็งนะครับผมเทเมื่อเช้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งเร็วมากนะครับปูนนะครับผมปูนชนิดนี้นะครับผม อยู่นี่ก่อนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหลักประจำของอ้วนเลยนะครับผม อ้วนก็จะอยู่นี่เป็นประจำเลยนะครับอย่าแทงนะครับผมอ้วน อย่าพยายามอย่าจกดินเยอะนะครับ นอนแล้วครับ นอนแล้ว เอ้ย นะครับผม ความสุขของผมนะครับผม นี่นะครับ นี่ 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 นอนแล้ว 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 เออ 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 เนาะ เออ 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 นะครับผม ดูครับ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับผม แล้วก็ไม่มีช้างเชือกไหนเหมือนด้วยนะครับ สำหรับอ้วนนี่ ดูครับผม อย่าลืมนะลูกว่าเรา 10 ปีแล้วนะลูก ใจเย็นๆ ลูก เราต้องเป็นหนุ่มแล้วนะ เราเจอสาวเห็นไหม เราเจอสาว เราอย่าทำตัวมอมแมมสิ เดี๋ยวสาวไม่ชอบนะอ้วน เข้าใจไหม วันนี้ได้ให้อ้วนไปดมสาวแล้วนะครับผม ไปดมกลิ่นสาวนะครับ อ้วนชอบนะครับผม อ้วนเดินตามสาวอย่างเดียวเลยนะครับ อ้วนนี่เดินตามแต่สาวเลยอ้วน เจอกลิ่นสาวไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ้วนของเรา ชอบไหมอ้วน สนุกไหม สนุกไหมลูก สนุกไหม หนูไม่เอาตรงนี้ หนูจะไปที่เมื่อวานบ่ลูก ไปที่เมื่อวานมีสาวด้วยเนาะ เขาได้นอนสาวด้วยเนาะ อยู่ตรงนี้ไม่มีสาวนะครับผม มีแต่คุณป้านะครับ อยู่นี่ อยู่นี่ไม่มีสาวนะอ้วนนะครับ อยู่นี่มีแต่คุณป้ากับพี่ควาญนะครับผม ผมเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม นี่ลืมไปนะครับผม ดูแต่ฝั่งเดียว ดูข้างหลังเรานะครับผม ปุ๊บ อ้าว เวลากล้องมานี้นะครับผม อายกล้อง เออ เนาะ แล้วเล่นเหมือนกันไหม ครับ มือ พี่ดาวจะเล่น จะเล่นยังไง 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 ครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องไอ้เต้าออมทองด้วยนะครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผม ทุกๆ ท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ